เปิดฟ้าสวรรค์ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณทุกวัน วันจันทร์ที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า หัวข้อ เบื้องหลังและแสงไฟ ตอนที่สอง ข้อพระคำหลัก ฮีบรู บทที่สิบเอ็ดข้อที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม โดยความเชื่อ เมื่อโมเสสเกิดมา บิดามารดาจึงซ่อนท่านไว้ถึงสามเดือน เพราะเห็นว่าท่านเป็นเด็กน่ารัก และบิดามารดาของท่านไม่ได้กลัวคำสั่งของกษัตริย์เลย อ่านพระคัมภีร์ มัทธิว บทที่สองข้อที่สิบสามถึงยี่สิบเอ็ด สิบสาม เมื่อพวกเขาไปแล้วก็มีทูตสวรรค์องค์หนึ่งขององค์พระผู้เป็นเจ้าได้มาปรากฏแก่โยเซฟในความฝันแล้วบอกว่า จงลุกขึ้นพาพระกุมารกับมารดาหนีไปประเทศอียิปต์ และคอยอยู่ที่นั่นจนกว่าเราจะบอกเจ้า เพราะว่าเฮโรดจะแสวงหาพระกุมาร เพื่อจะประหารชีวิตเสีย สิบสี่ ในเวลากลางคืนโยเซฟจึงลุกขึ้น พาพระกุมารกับมารดาไปยังประเทศอียิปต์ สิบห้า และได้อยู่ที่นั่นจนเฮโรดสิ้นพระชนม์ ทั้งนี้เกิดขึ้นเพื่อจะให้สำเร็จตามพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้า ซึ่งได้ตรัสผ่านทางผู้เผยพระวจนะว่า เราได้เรียกบุตรของเราให้ออกมาจากอียิปต์ สิบหก เมื่อเฮโรดทรงเห็นว่าพวกนักปราชญ์หลอกท่านก็กริ้วยิ่งนัก จึงทรงสั่งคนไปฆ่าเด็กผู้ชายทั้งหมดในบ้านเบธเลเฮม และในบริเวณใกล้เคียงที่มีอายุตั้งแต่สองขวบลงมา โดยนับเวลาตามที่ท่านทรงทราบจากพวกนักปราชญ์ สิบเจ็ด ครั้งนั้นก็สำเร็จตามพระวจนะที่ตรัสผ่านทางเยเรมีผู้เผยพระวจนะว่า สิบแปด ได้ยินเสียงในหมู่บ้านรามา เป็นเสียงโอดครวญและร่ำไห้เสียงดัง คือนางราเชลร้องไห้คร่ำครวญเพราะบรรดาบุตรของตน นางไม่รับฟังคำปลอบใจ เพราะบุตรทั้งหลายไม่อยู่แล้ว สิบเก้า เมื่อเฮโรดสิ้นพระชนม์แล้ว ทูตสวรรค์องค์หนึ่งขององค์พระผู้เป็นเจ้ามาปรากฏแก่โยเซฟในความฝันที่ประเทศอียิปต์ สั่งว่า ยี่สิบ จงลุกขึ้นพาพระกุมารกับมารดามายังแผ่นดินอิสราเอล เพราะพวกที่เป็นภัยต่อชีวิตของพระกุมารนั้นตายแล้ว ยี่สิบเอ็ด โยเซฟจึงลุกขึ้นพาพระกุมารกับมารดามายังแผ่นดินอิสราเอล เนื้อหา เมื่อวานนี้ ผมบอกว่าแอนดรูได้รับการเลื่อนตำแหน่งให้อยู่เบื้องหลังแทนที่จะเป็นจุดเด่น วันนี้ ผมจะเล่าต่อเกี่ยวกับมัทธิว บทที่สิบข้อที่สอง สอง อัครทูตสิบสองคนนั้นมีชื่อดังนี้ คนแรกชื่อซีโมนที่เรียกว่าเปโตร กับอันดรูน้องของเขา ยากอบบุตรเสเบดี กับยอนน้องของเขา โดยแบ่งปันคำถามสองสามข้อที่พระเจ้าทรงถามผมตอนที่ผมกำลังศึกษาพระคัมภีร์ข้อนี้อยู่ พระองค์ตรัสถามว่า ส่วนไหนของอาคารที่แบกภาระหนักที่สุด ผมตอบว่า รากฐาน พระองค์ตรัสถามอีกครั้งว่า ส่วนไหนของอาคารที่มองไม่เห็น ฉันตอบว่า รากฐาน พระองค์ตรัสต่อว่า ถ้าอาคารถูกไฟไหม้ ส่วนไหนของอาคารที่รอดจากไฟ ผมตอบว่า รากฐาน ในที่สุดพระองค์ตรัสถามว่า เมื่อเกิดพายุ ส่วนใดที่จะถูกพัดออกไปก่อน ผมตอบว่า หลังคา หลังคาคือส่วนของอาคารที่ผู้คนมักจะสังเกตเห็นก่อน และมักจะเป็นส่วนที่มักจะถูกพัดออกไปก่อนในยามพายุ ขณะที่รากฐานยังคงสภาพสมบูรณ์ ผู้คนที่ต้องการให้คนอื่นเห็นทุกครั้งมักจะถูกพัดหายไปจากพายุ ผู้เชื่อที่มีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะถูกมองเห็นและเป็นที่รู้จักในฐานะผู้ที่ทำให้สิ่งต่างๆเกิดขึ้น จำเป็นต้องอธิษฐานขอพระเจ้าให้มีจิตใจใหม่ เพื่อพวกเขาจะได้ไม่เป็นคนแรกที่ถูกพัดออกไปเมื่อเกิดพายุ พระเจ้ามักจะซ่อนผู้คนไว้เพื่อปกป้องพวกเขา ก่อนที่ยอห์นผู้ให้บัพติศมาจะเริ่มพันธกิจของเขา เขาอยู่ในถิ่นทุรกันดารจนถึงวันที่เขาจะปรากฏแก่อิสราเอล ลูกา บทที่หนึ่งข้อที่แปดสิบ แปดสิบ ทารกน้อยนั้นก็เจริญวัยขึ้น และจิตวิญญาณก็มีกำลังทวีขึ้น ท่านไปอาศัยอยู่ในถิ่นทุรกันดารจนถึงวันที่ท่านมาปรากฏแก่ชนชาติอิสราเอล พระเจ้าทรงซ่อนเขาไว้จนกว่าจะถึงเวลาที่เหมาะสม ถ้ายอนยืนกรานว่าเขาต้องการทำตามคำพยากรณ์ทั้งหมดที่ทูตสวรรค์ได้มอบให้บิดาของเขาก่อนวันที่เขาจะปรากฏ เขาอาจจะถูกพัดหายไปก็ได้ แม้แต่ตอนที่พระเยซูเสด็จมาเกิดเป็นมนุษย์ พระเจ้าก็ไม่ได้ทรงประกาศให้คนทั้งโลกรู้ในทันที ดังที่เราอ่านในพระคัมภีร์วันนี้ พระเจ้าทรงบัญชาโยเซฟให้ซ่อนพระเยซูไว้ในอียิปต์จนกว่าจะปลอดภัยที่จะกลับไปอิสราเอล มารดาของโมเสสก็ซ่อนเขาไว้เป็นเวลาสามเดือนจนกระทั่งไม่สามารถซ่อนเขาจากฟาโรห์ได้อีกต่อไป เธอจึงนำโมเสสใส่ตะกร้าแล้ววางตะกร้าลงแม่น้ำไนล์ และพระเจ้าทรงจัดเตรียมระบบที่ควรจะฆ่าโมเสสให้รอดพ้น อพยพ บทที่สองข้อที่หนึ่งถึงสิบ หนึ่ง ชายเผ่าเลวีคนหนึ่งไปรับหญิงสาวเผ่าเดียวกันมาเป็นภรรยา สอง หญิงนั้นตั้งครรภ์และคลอดบุตรชาย เมื่อนางเห็นว่าบุตรน่ารัก จึงซ่อนไว้ถึงสามเดือน สาม เมื่อซ่อนต่อไปไม่ได้แล้ว นางก็เอาตะกร้าสานจากต้นกก ยาด้วยยางมะตอยและชัน วางทารกนั้นลงในตะกร้า แล้วนำไปไว้ที่กอปรือริมแม่น้ำไนล์ สี่ ส่วนพี่สาวของทารกนั้นยืนอยู่ห่างๆ คอยดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับน้อง ห้า เมื่อพระราชธิดาของฟาโรห์เสด็จลงส่งที่แม่น้ำ และพวกสาวใช้เดินเที่ยวตามริมฝั่ง พระนางทรงเห็นตะกร้าอยู่กลางกอปรือ จึงมีรับสั่งให้สาวใช้ไปนำมา หก เมื่อเปิดตะกร้าออกก็เห็นทารก และดูสิ เด็กนั้นกำลังร้องไห้ พระนางทรงสงสาร ตรัสว่า นี่เป็นลูกคนฮีบรู เจ็ด พี่สาวเด็กนั้นจึงทูลถามพระราชธิดาของฟาโรห์ว่า จะให้หม่อมฉันไปหาแม่นมชาวฮีบรูมาเลี้ยงทารกนี้ให้พระนางไหม แปด พระราชธิดาของฟาโรห์จึงมีรับสั่งว่า ไปหาเถิด หญิงสาวคนนั้นจึงไปเรียกมารดาของทารกมา เก้า พระราชธิดาของฟาโรห์ตรัสสั่งนางว่า รับเด็กนี้ไปเลี้ยงไว้ให้เรา แล้วเราจะให้ค่าจ้าง นางจึงรับทารกไปเลี้ยง สิบ เมื่อทารกเติบโตขึ้น นางก็พามาถวายพระราชธิดาของฟาโรห์ พระนางก็ทรงรับไว้เป็นพระราชบุตรของพระนาง และประทานนามให้ว่า โมเสส ตรัสว่า เพราะเราได้ฉุดขึ้นมาจากน้ำ เมื่อผู้คนยืนกรานที่จะตกเป็นเป้าสายตา ทั้งที่พระเจ้าไม่ทรงอนุญาต พวกเขาก็เปิดเผยตัวเองต่อ เฮโรด และฟาโรห์ ผู้ซึ่งกำลังไล่ตามอนาคตของพวกเขา คือทั้งยอห์น พระเยซู และโมเสส ท่านที่รัก อย่าท้อแท้หากดูเหมือนว่าท่านไม่ได้ดำเนินชีวิตตามอิทธิพลที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้กับท่าน พระองค์ทรงซื่อสัตย์ต่อพระวจนะของพระองค์และจะทรงคุ้มครองท่านไว้จนกว่าจะถึงเวลาที่เหมาะสม จงอดทนและวางใจในพระองค์อย่างสุดหัวใจ ข้อคิด ขอให้พระเจ้าทรงเป็นผู้ประกาศข่าวการปรากฏตัวของท่านในเวลาที่เหมาะสม